สวัสดีครับ ผมคือ LASNOCHES นะ วันนี้อยู่กันใน part ที่สองนะครับ แต่ว่าเรายังอยู่กับ Darius เช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแปลกนะครับ part ที่แล้วเราเล่นเป็น damage กึ่งแทงนะ ซึ่งวันในวันนี้นะ เราจะไม่เล่นแทงแล้วนะ เราจะออก damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าต้องโหดกว่า part ที่แล้วแน่นอน part ที่แล้ว kill เท่าไหร่วะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ part นี้ต้อง kill เยอะกว่านั้นแน่นอนครับ คู่ต่อสู้ของเรานะก็ยอริกหรือว่าเมียวริกนั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ามาจัดมาสู้ได้หมด ไม่ไม่สนจะเป็นหน้าไหนหน้าไหนนะฮะ ในเมื่อเราเล่น Darius เนี่ยเราพร้อมจะเผชิญกับทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ดูเหมือน jungle ฝั่งนู้นจะเป็นมาสเตอร์ยีแล้วมันก็ขึ้นมาหาเราแล้ว เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยเลือดเราก็แค่นี้ แต่มาสเตอร์ยีมันจะเข้าไหมเพื่อน เอ้าปั่นไม่ heal skill สอง skill สามไปอีกทีขออีกทีได้ไหม ไม่ถึง ขอปั่น ปั่นเพื่อนสวย เออเอ้ยมันฮิวโอเคได้ครับผม ขออีกตัว skill สองเอ้ย อย่างนี้เรียกว่า solo queue ไหมเออ solo double kill เออ โคตรเอาฮะ เราสามารถ counter gank ได้ นึกว่าจะตายแล้วเนี่ย แต่ดีนะครับที่มันห้าหยดพอดีเมื่อกี้ เอาจริงๆผมก็สงสัยนะว่าไอ ulti ของยอริกเนี่ยมันอยู่ถาวรเลยใช่ไหม ถ้าเราไม่ฆ่าให้มันตายเนี่ย มันชื่ออะไรนะ Maiden of the Mist ป่ะ เออ แล้วถ้าผมไปสู้ผมจะสู้ได้ป่ะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าบวกแล้วจังหวะนี้ ปั่นไม่ฮิว โอ้ยมันสร้างมันสร้างที่ขัง โดนลุมตี minion ล้านกว่าตัว skill Q เอามันแฟด โอ้ย มันแฟดนะฮะ ซึ่งแฟดเข้ามาในวงเราเราก็ปั่นไม่ฮิว แล้วเราก็โดน minion ล้านกว่าตัว รวมถึงลูกกระจอกของมันฆ่าตายด้วยนะครับ ไม่น่าประมาทเลย เอาจริงๆผมว่าเลือดแค่เนี้ยผมก็ไหวนะ เออ จะบวกเลยปะล่ะ มาดิ โอ้โห minion ล้านกว่าตัวฮะล้อเล่นมิดเดอร์กี้มันเหลือ เหลือไม่กี่ตัว ขอนเตะ skill Q สวย เออ เนี่ย พอไม่มี minion ช่วยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ไอ้กีกี้มันตีทีเดียวก็ตายแล้ว เออ มันจะสู้อะไรกับเราได้ เลนล่างเหมือนจะมีประเด็น แต่ว่าเราขอกลับบ้านก่อนนะ ซึ่งเราเจาะเป็น Trinity Force ชิ้นแรกนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบไอเทมชิ้นนี้มาก ไม่ว่าจะเล่น Darius สายอะไร ผมเจาะ Trinity Force อย่างแรกเลย หรือถ้าเกิดใครมีไอเทมอะไรที่มันดีกว่า Trinity Force ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ ถ้าเกิดมันดีจริงผมก็จะไปออกอันนั้นแทนนะครับ Aurelion Sol ฟาร์มของผมไม่ได้เจอกันเลย มานานๆนานๆทีจะมาสักทีนะ Aurelion Sol เนี่ย แล้วอยู่ไหนเนี่ย โอเคมาแล้วครับ พร้อมไหม เราเปิดก่อนก็ได้อะเอ้ยไม่โดน มามึงมาสักทีดิ Aurelion Sol เออมาแล้ว กว่าจะมาสวย เฮ้ยแต่ skill มันดีขึ้นนะเนี่ย ผมไม่ได้เห็น Aurelion Sol นานแล้วนะฮะ ulti เราไม่มี เอามาสเตอร์ยีมาไง เฮ้ยขอทีละตัวได้ไหม สวย ตายไปแล้วหนึ่ง ขออีกหนึ่ง อีกที โอ้โหไม่ถึงฮะ ได้ปะเนี่ย เฮ้ย ตายไหมนะ โอ้เกือบตายครับ Aurelion Sol นานๆจะมาสักทีนะ มาทีก็ใจหายเลยนะฮะ กลัวว่ามันจะตายเองเนี่ยแหละ มาครับ ตอนนี้เรา teleport มาเลยนะฮะ ก็ได้ Trinity Force แล้ว มา อยากบวกว่ะ ร่างกายต้องการความปะทะ อ้าว Aurelion Sol มาอีกแล้ว โอ้โห พอมาปุ๊บแม่งมาบ่อยเลยคราวนี้ ไปไหนเพื่อน คราวนี้เรามี ulti ไม่รอดแน่ ขอหน่อย Dunk Master สับเลยครับผม และไอเทมชิ้นต่อไปที่เรากำลังจะออกก็คือ Phantom Dance นั่นเองนะครับ เอาไว้ตีไวนะครับผมเพื่อสะสมหยดเลือดให้ครบห้าหยดนั่นเอง ผมว่าต่อไปเรามาเอาป้อมกันบ้างก็ดีนะฮะ อ้าว Master Yi ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นล่ะเพื่อน โอ้ยแฟดหลบว่ะเอ้ยแม่งแฟดหลบปั่นผมเลยฮะ แต่ยังไงผมก็มาไกลเกินกว่าจะถอยกลับแล้ว ป้อมก็ป้อมอ่ะไม่สนแล้วจังหวะนี้ เออ Rampage นะฮะ เอา Master Yi ในป้อมกันเลยทีเดียว โอ้ มาถึงจุดนี้ได้ไง ยอริกนี่มันจะเอาป้อมเรามันจะเกินไปแล้ว เฮ้ย มาบวกกันหน่อยเด้โอ้โห กิกี้มันเยอะจังวะ โอ้แม่งมี Maiden of the Mist ด้วย มันจะสู้ไหวไหมครับท่านผู้ชม เรา Phantom Dance ก็ยังไม่ได้เลย จะเอามันลงไหมเนี่ย Aurelion Sol ก็อยู่กลางอะ่ะ มาดิ ปั่นไม่ถึงอีก โอ้ย Maiden of the Mist โคตรแรง โอ้ย ป้อมก็จะแตกครับผม แม่งเป็นตัวที่ดันป้อมไวมาก โอ้ย ตายชีวิต แล้วคาตาลีน่าตายแล้วเมื่อกี้ อืม ผมว่าเราจะหนึ่งหนึ่งกับมันอะต้องรอให้มันไม่มีพวกกิกี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเอามันยาก กลับบ้านแป๊บ เราได้ Phantom Dance แล้วนะฮะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย แม่งไม่ให้ผมกลับ โอ้โห โดนไอ้กิกี้ไล่ตี โอ้ สภาพ ผมคิดว่าเราน่าจะไม่ได้กลับดีๆแล้วมั้งเนี่ย มันจะมาปะวะ เฮ้ย มันมา มันมา หนี <laughs> ไม่ปลอดภัยฮะ พงหญ้านี้ไม่ปลอดภัย เออ นี่ป้อมสุดท้ายป้อมเราก็แตกก่อนจนได้นะครับ แม่งตัวดันป้อมจริงๆ ผมว่ามาถึงเวลาที่เราต้องไปแจมเลนอื่นบ้างแล้วแหละ ในเมื่อเลนบนเราเอาป้อมมันไม่ได้ เราก็มาขอเลนกลางแล้วกัน กดสโกตเรียบร้อยฮะ ปั่นว่าวไปทีนึง ตี ตี มานี่ ulti สวย Unstoppable แล้วฮะ เอาเปล่ามาสเตอร์ยียังไงสนใจหรือเปล่า ผมมาพร้อมบวกอยู่แล้ว Phantom Dance ได้มาแล้วก็โคตรดีเลยฮะ เราจะเอาในป้อมได้ปะวะ ขอตีสักที สวยโอ้ยมันจะตายเอานะ เมื่อกี้ถ้าเรามี ulti เราต่อได้นะ ulti ไม่มีนะฮะ อุ้ยป้อมตี ไปไหนไปไหนมานี่ ดึง skill สอง สวย Dominating ครับผม เอ้ย ผมเนี่ยอยากดักป่ามาเหลือเกิน มีใครอยู่ไหมตรงนี้ อ้าวสวัสดีเพื่อน
Surprise, motherfucker.
โอ้โห surprise motherfucker เลยจังหวะนี้ ไปไหน ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ godlike แล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti ให้เปลืองนะครับ แล้วตรงนั้นมีประเด็นได้ไหมนะโอ้โห เสียงมังกรครับผม มังกรไฟด้วย เป็นมังกรที่ผมชอบที่สุดแล้ว มาเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว skill ปั่นไม่ฮิวอีกแล้ว โอ้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ปั่นเออ เรามาทำไมวะเนี่ย shutdown เลยครับผม ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรแถวบู มีใครได้ยินผมเหมือนผมไหมเออนี่มันเสียงยอริกปะเนี่ยเราต้องมาดูหน่อยฮะจังหวะนี้นี่ไงแม่งกำลังเอาอยู่เลยมาดิเอากับบูไม่มันมาเอากับผมดีกว่า กดโกนแล้วจังหวะนี้ skill สอง ulti ไม่มีครับจะไหวปะเนี่ยเออสวยงามได้ฮิวตายดิเออ เย็ดเคนึกว่าเราจะไม่รอดครับเนี่ย เฮ้ยแต่มันได้ยินเสียงจริงนะเมื่อกี้เออ ก็ถือว่าพลาดแล้วนะฮะสำหรับโยริก จริงๆผมก็ลืมไปว่าป้อมบนผมเนี่ยมันยังไม่แตกนะเดี๋ยวมาตีให้แตกหน่อยดีกว่าฮะอ้าวหวัดดีมัตตยี skill สองไปดิมาเปิด ulti เหรอเปิด ulti หนีหรือเปล่า มาดิผมชอบ ulti สวย ของจริงมันต้องงี้เว้ยเออก็งงนะมัตตยีมา ulti แล้วก็จะวิ่งหนีเฉยเลยแต่ไม่มีใครรอดจากเนื้อมือคมขวานของดาเลียสได้หรอกต่อยาวๆเลยครับดันแม่งยาวๆเลยเพื่อนก็กำลังเมามันกับการ kill เอ้าหวัดดีเพื่อนน้องแมวมาทำอะไรตรงนี้เฮ้ยผมมี ulti ผมกล้าบวกมา skill Q เออปั่นฮิวดิ มามามาเอา ulti ผมหมดไปแล้วช่างแม่งไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้ ไปไหนเพื่อนอืมโชคดีนะมึงมีป้อมช่วยไว้ ผมเมื่อกี้ ulti ไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้ ดึง มานี่ skill สองสวยงามเฮ้ยจะตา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 ย โอเค ยังรอดนะเนี่ยถึงแม้เราจะออก damage หมดเออแต่ว่าก็มี Dead Man's Plate มาชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมันชินว่ะมันชินกับการออกชิ้นนี้จริงๆนะต่อให้ผมจะออก damage หมดเนี่ย เอาแล้วทำไมคาตาลิน่ามาออกอะไรตอนนี้โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยสี่ต่อห้าแล้วครับท่านผู้ชม เขาจะกลับมาไหมภาวนาให้เขากลับมาด้วยเถอะ แล้วฝั่งแม่งก็มาออกกันแล้วใจเย็นนะใจเย็นโอ้ยมันมี smite ไง เออเอาเรียนโซได้ smite หรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะ smite ไม่ทันนะครับ เฮ้ยมันจะเอามังกรเราจะทำอะไรได้เนี่ยสี่ต่อห้าด้วย เฮ้ยแต่ผมว่าถ้าบวกก็น่าจะไหวหรือเปล่าชิบหายโดนละ โดนละโดนละโดนละตาย สับ สับผิดตัวครับท่านผู้ชมฮะโอ้พลาดว่ะ โคตรพลาดเลย สับผิดตัว โอ้ยเสียมังกรเลยครับเนี่ยโอ้เมื่อกี้พลาดเองสับผิดตัว และคาตาลีน่าก็เอ้าหวัดดีเพื่อนเจอมาสเตอร์ยี skill มานี่ขออีกที ulti เรามีแล้ว ulti ขอ ulti หน่อยมานี่เออสวยได้ ulti แล้วครับผม หวัดดีเพื่อนไปไหนไปไหนไปไหนคิดว่าผมตามไม่ทันเหรอมานี่ ulti สวยงามครับ เอาได้ปะโอ้ยากว่ะ เออสี่ต่อห้าฮะซึ่งคาตาลีน่ายังไม่เข้ามาเลย แต่พอไหวอยู่แหละเพราะว่าฝั่งเราก็มีตัวเกิดหลายตัวนะครับแล้วตรงนั้นอะไรใจเย็นนะขอเอาบูก่อน โอ้ยผมนี่ลุ้นตัวโกง เอาโอเคโอเคเอาบูเอาบูเอาบู มันกำลังดันเลนล่างมาฮะใจเย็นนะเพื่อนเราขอ warp ก่อน โอเคเราต้องเป็นต้องออกแทงแล้วไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าจะไม่ต้องออกแทงแล้วเพราะว่าเราเหลือสี่ต่อห้านะครับซึ่งคาตาลีน่าแม่งหายแล้วหายวับเลยโอเคเรากำลังมาเพื่อน จะบวกได้ป่ะ สี่ต่อห้านะฮะแต่ตอนนี้เราอยู่กันสี่คนละ มาเอาได้ไหมเอาได้ไหม ulti ได้ไหมแอด โอเคอัดแอดเอ้ยหลบได้โอ้ ulti จริงเอาสวยงามดิโอ้ออเรียนโซ ulti โคตรสวย ใช่ ulti ป่ะผมไม่รู้อะไม่รู้ใช่ ulti หรือเปล่าแต่บอกเลยว่าโคตรสวย ไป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 เดิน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  อืมเอาดิเอาให้ตาย โอ้โหจริงแม่งยังรอดวะเนี่ย ไม่รอดไม่ให้รอดไม่ให้รอดตายครับผม สวย สวยงามโอ้โห <laughs> skill สองทีเดียวไซร่าตายเลยนะฮะ เออเราจะไม่ต้องออกแท้งเพราะว่าตัวเราค่อนข้างบาง แล้วฝั่งนู้นตายสี่ครับผม โอเคที่จริงๆไก่จะไม่ออกแท้งไงแต่มันเหลือสี่ต่อห้าเราจำเป็นต้องชนะนะครับ โอเคเอาป้อมล่างเลย เราจำเป็นต้องชนะถ้าไม่ถ้าไม่ติดว่าเหลือสี่ต่อห้าผมจะไม่ออกแท้งหรอก แต่ออกมาเอาให้ตัวถึกๆนิดนึงสวย มังกรไหมเอาดันต่อได้ไหม เออเอายีหวัดดีเพื่อน skill Q เอ้ยไม่ skill E ก่อนก็ได้เออ W W skill สอง ulti เออ rampage ครับผม ไหวปะวะอีกตัวไหวปะวะ สวยดิสวยงาม double kill สวัสดีครับสุดยอด slow มัน slow มัน สวยสวยงามตีมันตีเข้าไปตีเข้าไปสวยงาม triple kill ครับผมอืม end เลยได้ไหม มานี่ skill สองขอปั้นขอปั้นเอามันแฟตอืม shutdown โอ้ตายหมดชีวิต โอ้ไม่น่าเลยฮะ โอ้ตาย ไม่น่าเลยไม่น่าเลยจริงๆหิวไปหน่อยอยากได้ pentakill ไง เหมือนจะเกิดการออกันหน้าบาลอนเรากำลังไปเพื่อนออเรียนโซอย่าเพิ่งรีบนะตอนนี้เราสี่ต่อห้าเราต้องใจเย็นนะราคาตาแม่งหายแล้วหายวับเลย เออนี่มันก็ตั้งนานแล้วครับมันก็ยังไม่เข้ามาซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ามาละ รอเราด้วยรอเราด้วย มาแล้วมาแล้ว เอ้ยยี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 เรามาแล้วเพื่อน เปิดโกนแล้วเปิดโกนแล้วมานี่ไปไหน skill สวยขออีกที ulti ulti เออ skill Q น้อยสวยงามครับผมสับไปดิเออมาดิครับก็มาดิครับ ตายปะตายปะเอ้ยหิวหิวให้หน่อย เอ้ยไม่รอดครับผมโอ้ยนึกว่ามันจะหิวให้ไม่ตายเนี่ย เอาไงดีฆ่าได้ไหม ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม เอ็ดไปดิ สวยเอาป้อมกลางเลยป้อมกลางเลยเพื่อน โอ้ยผมนึกว่าเราจะไม่ตายนะเมื่อกี้ เอากอดตายเกิดดีกว่าได้ยังยังไม่ได้ เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยมีแอดอยู่ฮะมันดันป้อมไวนะเอาป้อมกลางเลยเอาป้อมกลางเลย เสียดายฮะเราไม่น่าตาย รับ damage เยอะไปหน่อยเมื่อกี้ติดติดพิษไงติดเลือดไหลอ่า เอ้ยสู้ดันดันต่อไปฮะ เวก้าเกิดยังเอ้า ฝั่งนู้นยอมแพ้แล้ว โอ้ ยอมแพ้เฉยเลย นี่ถ้ามันสู้เรื่อยๆมันอาจจะพลิกเกมก็ได้นะ โอเคครับ ก็วันนี้มาเล่น part สองไว้เท่านี้นะ เดี๋ยว part ต่อไปจะเปลี่ยนตัวแล้วล่ะเนาะ Darius เราก็เล่นมาสอง part แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กลับมารับชมกับเราเล่น LOL กันด้วยนะ อยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์ได้เช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ